ส่วนตัวท่านก็แข็งแรงนะฮะแล้วก็ เวลาพูดคุยบางประเด็นท่านยัง มีความคมแล้วก็ มีพลัง ในฐานะที่ เคยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมด้วยกันมา โดยเฉพาะท่านเติบโตจาก นักกฎหมายแต่เป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศด้วยโดยจะเป็นอัยการ และท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ คาดการณ์ในกระทรวงยุติธรรมก็ยังรักเคารพท่านไม่ว่าจะสถานการณ์ช่วงไหนเพราะว่าท่านคำนึงถึงหลักนิติธรรมนิติรัฐโดยเฉพาะการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยท่านมองว่า
ไม่เป็นไรครับ
มันเป็นการบริหารราชการแผ่นดินที่มีประวัติมายาวนานดังนั้นระบบคุณธรรม จึงมีความสำคัญ ท่านก็ได้วางตัวให้เห็น แล้วก็ในฐานะที่เราได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยเป็นผู้ไปเสนอท่านเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ก็วันนี้ได้มาพบปะ ก็ถ้าจะมีการเลือกนายกก็จะบอกให้สมาชิกในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติและสมาชิกได้มีความมั่นใจว่า เวลาสถานการณ์โอกาสบ้านเมืองที่มีความเปลี่ยนผ่านและ มีความขัดแย้งเนี่ยความยุติธรรมต้องมา ก่อนอื่น ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็น บุคคลที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะว่าเราต้องมองภาพในอนาคตเนี่ย การใช้อำนาจ เกินเลยไปโดยขาดหลักนิติธรรมหรือ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระบบการโยกย้ายหรือระบบที่ปล่อยให้อิทธิพลอยู่เหนือระบบราชการ จนเกิดความรู้สึก ยาวนานมาลักษณะนี้หรือการใช้อำนาจครอบงำระบบต่างๆเนี่ย เชื่อว่าถ้าท่านได้ รับการ เลือกเป็นนายกเนี่ย ในบรรดาคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดความเป็นผู้นำของท่านเนี่ย
อืม
จะ สามารถ ใช้เวลาไม่เยอะก็ตามเพราะเราเหลือเวลาที่เรามีวาระร่วมกันว่า ท่านก็คงอยากจะให้ คืนบ้านเมือง ให้ประชาชนก็คือการมายุบสภาเพื่อให้เกิดการเลือกตั้ง
อืมเมื่อกี้ได้คุยกับท่านเป็นไงบ้างคะเห็นก็บอกว่าที่ฉันท่านเป็นนายกท่านพร้อมไหมคะ
ท่านพร้อมแต่ว่าเนื่องจากเป็นบุคลิกของท่านท่านก็ อาจจะคิดก่อนพูดแล้วก็จะไตร่ตรองแล้วก็โดยเฉพาะในยุคนี้มันจะต้องมีการแสดง ความคิดเห็นในสาธารณะที่สำคัญ ก็ผมเชื่อว่าท่าน จะสามารถเป็นผู้นำ
อืม
โดยเฉพาะผู้นำอันหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำทางฝ่ายบริหารนะครับ
อืมค่ะเห็นว่าสับสนกันอยู่ตั้งแต่ช่วงข่าวเมื่อวานว่าตกลง ทางพรรคได้บอกท่านหรือยังหรืออะไรเงี้ยได้สอบถาม
ขอท่านทราบแล้ววันเดียวท่านจะไปพรรคเพื่อไทย
อืม
นะก็ขอบคุณมากที่ติดตามมานะฮะ
ค่ะในส่วนพรรคร่วมเองเราก็ยืนยันสนับสนุนท่าน
ในส่วนของประชาชาติ
อืมอืม
เราอยู่ในซีกของเพื่อไทยนะ
อืม
เราก็สนับสนุนก็ จริงๆแล้วก็ในสภา ในรัฐธรรมนูญเนี่ยการเลือกนายกเนี่ยจะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่ ก็ปกติถ้า500คนก็ต้อง250แต่นี้สมาชิกอาจจะขาดไปจำนวนหนึ่ง น่าจะ246หรือ47ต้องได้มากกว่านั้น
ค่ะอย่างนั้นก็แสดงความมั่นใจให้กับพรรคประชาชนได้ไหมคะถ้าจะโหวตสนับสนุน
เชื่อว่าพรรคประชาชนต้องเขาเป็นพรรคที่ ชื่นชมเขานะฮะแล้วก็เขามีระบบอยู่แล้วเราไม่ต้องไป ชี้นำอะไรเขาเชื่อว่าเขาต้องพิจารณาที่ดีที่สุดนะครับ
อืม
ซึ่ง เนื่องจากว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีพลวัตหรือมีเหตุการณ์ ความจำที่ไม่ต้องไปบอกแล้วท่านก็คงเป็นตองดูแต่ก็สิ่งหนึ่งคือท่านชัยเกษมเนี่ยแกเป็นผู้นำที่ มีภาวะผู้นำสูงมีความกล้าในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อว่าพรรคประชาชน ก็คงจะเห็นคุณสมบัติตรงนี้ นะครับ
ค่ะเป็นเห็นทางพรรคประชาชนก็มีการยื่นบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยุบสภาเลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะมัน อาจจะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าปลายทางเราจะไปถึงจุดนั้นแต่ว่า เราต้องดูกระบวนการให้สบายใจทุกฝ่ายนะครับ
อืมค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ